ทุกคนเคยมีภาวะหมดไฟในการทำงานไหมคะ อุ้มเคยรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะหมดไฟในการทำงานอยู่พักหนึ่งนะคะ คือแบบว่าดิ่งลงไปเลยอะค่ะ ตรงนี้นะคะจากที่อุ้มไปศึกษามานะคะ ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่คนทำงานทุกคนมีโอกาสเผชิญได้ค่ะ โดยสภาพแวดล้อมทางเรื่องปริมาณงาน ความกดดันพื้นที่ในการแสดงออก รวมไปถึงผลตอบแทนของการทำงานที่บางทีอาจจะสวนทางกับความตั้งใจของเรา ดังนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่ทุกคนนะคะรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจ ต่อต้านการทำงานหรือว่าหมด passion กับสิ่งที่ทำอยู่ ขอให้ทุกคนรู้ว่าภาวะหมดไฟไม่ใช่เรื่องที่เราต้องอดทน เพื่อกดความรู้สึกของตัวเองลงไปนะคะ เพียงแต่ให้เวลาตัวเองหยุดพักทำความเข้าใจ แล้วก็รู้จักวิธีฮีลใจเพิ่มพลังบวกในวันที่เราหมดไฟให้ตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะเมื่อทุกคนทำงานนะคะ แล้วเกิดความรู้สึกหมดไฟ ส่วนหนึ่งก็มาจากการทำงานแบบหนักค่ะ จนกินเวลาส่วนตัวแล้วก็เวลาความสุขของตัวเองมากจนเกินไป ดังนั้นนะคะ หนึ่งในวิธีฮีลใจที่สำคัญก็คือการจัดสรรเวลา work life balance ในชีวิตใหม่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแปด ชั่วโมง work smart เริ่มทำงานตรงเวลา และใช้เวลาภายใน แปด ชั่วโมง ผลิตชิ้นงาน รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ นอกจากนี้นะคะ เวลาพักเที่ยงก็ควรพักผ่อนกินข้าวให้ตรงเวลานี้เองค่ะ ต่อมานะคะ แปด ชั่วโมง relax อย่ากลัวที่จะมีเวลาพักผ่อนค่ะ เมื่อหมดเวลางาน ทุกคนสามารถผ่อนคลายด้วยการดูหนัง ดูซีรีส์ อ่านหนังสือ ทานของที่ชอบ แล้วก็ดูคลิปตลกจากโซเชียลเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายเป็นต้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะแปด ชั่วโมง sleep ตรงนี้ให้เวลากับการนอนเป็นสำคัญไม่แพ้ส่วนไหนเลยนะคะ เมื่อทุกคนนะคะให้เวลาครบทั้งการทำงานแล้วก็ผ่อนคลายเต็มที่แล้ว ทุกคนก็สามารถนอนหลับได้อย่างเต็มที่ให้ครบ แปด ชั่วโมง สำหรับวิธีการจัดการความรู้สึกนะคะ เมื่อเรามีความรู้สึกไม่สบายใจจากภาวะหมดไฟ วิธีที่ดีที่สุดก็คือหาที่ระบายค่ะปลดปล่อยความทุกข์ผ่านการพูดคุยกับคนที่พร้อมรับฟังปัญหา เพราะอย่างน้อยๆนะคะ การได้เล่าเรื่องที่พบเจอก็จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องเดอะแบก คือแบกความรู้สึกทั้งหมดไว้คนเดียว หรือนอกจากผู้คนใกล้ตัวแล้วนะคะ ก็ยังสามารถระบายความรู้สึกกับคนแปลกหน้า เหล่าเพื่อนๆผู้รับฟังทางออนไลน์ก็ได้ค่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ จะเป็นการเขียนบันทึกหรือเขียนไดอารี่ค่ะ ตรงนี้ทุกคนสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้กับทุกสภาวะความเครียดเลยนะคะ ไม่จำกัดแค่ช่วงหมดไฟค่ะ เพราะถือว่าเป็นวิธีระบายความเครียดทางช่องทางหนึ่งเลยนะคะ โดยสามารถถ่ายทอดในรูปแบบของการเขียน การวาดภาพ ซึ่งหากการเขียนบันทึกเป็นประจำวันวันละ สิบห้า นาที สัปดาห์ละ สาม ครั้ง ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ อาจจะช่วยลดภาวะความเครียดของเพื่อนๆได้ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็หากความรู้สึกไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ตัวเองเขียนแต่อย่างใดเลยนะคะ มันก็จะมีเทคนิคการเขียนระบายความรู้สึกอยู่หลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้ววันนี้อุ้มก็จะยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก็คือหนึ่งเลยค่ะ เลือกช่วงเวลาที่สะดวกแล้วก็ทำได้แบบสม่ำเสมอ และไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องรีบออกไปทำภารกิจ สอง เลือกอุปกรณ์การเขียนตามสะดวกเลยค่ะ เช่นสมุดโน้ต iPad หรือสมาร์ทโฟนที่อยู่ใกล้ๆตัวค่ะ สาม ไม่จำกัดรูปแบบการเขียนบันทึกระบายความรู้สึกค่ะ เพื่อนๆสบายใจแบบไหน เขียนไปรูปแบบนั้นได้เลยค่ะ สี่ ระหว่างเขียนระบายความรู้สึก อย่าลืมนะคะ มองหาข้อดีจากเหตุการณ์ที่เจอ แล้วก็เขียนจดบันทึกลงไปด้วยค่ะ เช่นสถานการณ์ แล้วก็ข้อดีที่เราพบเจอวันนี้เพราะว่าข้อดีเหล่านี้นะคะ จะช่วยทำให้ทุกคนนะคะ บรรเทาความอึดอัดใจ แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับทุกคนได้ในอีกทางนึงค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะสำคัญมาก เพราะว่าในทุกๆวิธีการฮีลใจทั้งหมด หากข้อนี้ยังไม่ปลดล็อกก็คงได้ผลลัพธ์ไม่ต่างจากเดิมนะคะ เพราะว่าทุกคนจะยึดติดกับงาน การประชุมแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรปล่อยวาง แล้วก็หาเวลาอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้ ไม่ว่าจะเป็นสนุกกับสื่อบันเทิง เช่นการฟังเพลง ดูซีรีส์ ดูคลิป TikTok อ่านเรื่องเพลินๆให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ ทานอาหารดีๆ ฟินกับอาหารอร่อยๆ ให้รางวัลตัวเองสำหรับการทำงานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เติมพลังบวกด้วยการกอด ไม่ว่าจะเป็นกอดน้องหมา กอดตุ๊กตา น้องแมว หรือว่ากอดตัวเองจะช่วยเติมพลังใจให้ได้ดีเลยนะคะ ต่อมาก็คือการออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายนี่สำคัญนะคะ เพราะว่าสุขภาพกายที่ดีจะช่วยฟื้นฟูจิตใจให้สดชื่นขึ้นมาได้ค่ะ สัมผัสธรรมชาติ สูดกลิ่นอายของธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายค่ะ หรือว่าทุกคนอาจจะเลือกเป็นช้อปปิ้งไปตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วนี่ก็คือ ห้า วิธีฮีลใจสำหรับคนในวัยทำงาน ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างคะ สามารถแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ โดยการคอมเมนต์นี้ในใต้คลิปได้เลยค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย